สวัสดีครับช่องอชิ แฟมิลี่นะครับผม ตอนนี้เราแอบมา ส่อง ทีมงานลุงนะครับ น่าจะขนแบบ
เขาตั้งเต้า โลกกระแทกกันแตกเขาแตกแล้ว เอาที่ซื้อเอาใหม่จะเข้าใจบ่เนี่ย ของร้านมั้งครับ ทำให้มันแตกไปเลย เอาที่ซื้อเอาใหม่เอาเงินสดเจ้าไปซื้อใหม่นะ จ่ายเงินมาดอกเอาน่ะ
นะครับก็มีจ่าเอ็มนะครับลุงโจ้นะครับ พี่ชัยบ่าวนุนะครับผม ทีมงานนี่ก็ น่าจะเอาแบบไปส่งที่ร้านนะครับ แบบไปส่งที่ร้านแล้วก็ น่าจะ ได้ยินลุงวางแผนงานว่า น่าจะมีงานเชื่อมนะครับ งานเชื่อม งานเชื่อมทั้งวันนะครับแดดร้อนมากครับยังไม่มี ไม่ได้กางเต็นท์นะครับคือน่าจะเป็น ที่โล่งแจ้งเลย นะครับผมก็ ขณะนี้ก็ประมาณเก้าโมงจะสิบโมงนะครับ ร้อนมากครับผม อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ สามสิบห้า ผมนี่ก็ผ่านแดดไปนะครับ โอ้ลุงตีนเปล่าครับผม ทะเบียนรถลุงลองดูนะครับ สามหนึ่งสองเจ็ดนะครับฝาก วันนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม บอสครับบอสใหญ่มาถามงานนะครับว่า ก็มี เอฟ ซี ครับมี เอฟ ซี มาให้กำลังใจ
จ่าเอฟลุงพลที่ไหนอ่ะ ไม่ใช่ ลุงพลอยู่นี่ ลุงพลอยู่นี่
ตอนนี้มี เอฟ ซี
ไหนครับ ลุงพลแล้วเหรอ
เอฟ ซี มาหาลุงครับมาให้กำลังใจนะครับลุงสู้ๆ
อันนี้อันนี้ลุงพลอยู่นี่อันนี้ปัจจัยยังเหรอ ใช่บอก
ที พี Skin Sport นะครับเบอร์สี่สิบห้านะครับ วันนี้ส่งเบอร์สี่สิบห้า สวยนะครับวันนี้ ลุงใส่สี่สิบห้านะครับผม ก็มีทีมนางรำนะครับ ก็ยังมีรำอยู่ ลุงก็จะเตรียมของนะครับโอ้ลุงไม่ชอบใส่รองเท้านะ เก็บอุปกรณ์ครับส่วนจะจะเอ็มก็ เอาของไปเก็บครับผมเอาของไปเก็บละ รองเท้านะครับ ลุงก็เขี่ยปูนนะเขี่ยแท่นปูน มันจะเป็นปูนหล่นเมื่อวานนะครับจากรถ เมื่อวาน อืมดูยาย มาให้กำลังใจอุ้ย
อันนี้ลุงเสือพาไป ไม่ใช่ อันนี้ อ้าวใช่เหรออ๋อบ้านเดียวกันเอาคนบ้านเดียวเจ้าบอก ใช่ ระยอง อ๋อคนระยองบอกระยองนี่สั้นที่ยาวครับ สั้นสั้น ระยองนี่สั้นที่ยาวครับสั้น สั้นยาว สั้นใหญ่ ใหญ่ เออนี่ครับคนบ้านเดียวกับพี่ชายมาครับนี่ครับ
ลุงผู้ไม่เคยหยุดนิ่งครับทำงานตลอดนะครับผม
วันวันวันไม่ทำอะไรแล้วครับ
เคลียร์พื้นที่ครับลุง
ป้ามาจากระยองนะครับ
คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามอาชีพแฟมิลี่ด้วยนะครับผม
เอ้าหมดแล้วความลับแตกแล้วมีลูกมา
นี่คือฐานองค์ปู่นะครับผม อาจจะไกลหน่อยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยว
มาจากระยองบ้านบ้านเดียวพี่ชัยนะครับนะครับมา เปิดตัวให้ดีครับนี่คือแม่พี่ชัยให้ดีครับเปิดตัวแล้วนะครับเคยเปิดตัวแต่มาก่อน นะครับมารับกลับแล้วครับ
นะครับคลิปนี้นะครับ
หนีออกจากบ้านมาหนึ่งปีเต็มๆครับ
ฝาก ช่องอาชีพแฟมิลี่ด้วยนะครับโอ้มีมือขวามาแล้วครับ จูกกกอกเอ่อเปลี่ยนเป็นโจ้แฟมิลี่จำปาดงแล้วนะครับผม มาช่วยลุงเคลียร์ เคลียร์พื้นที่ด้านบนนะครับผม ข้างล่างนั้นจะเป็น ฐานนะครับน่าจะเป็นฐานนะครับ ทำไมลุงไม่ใส่รองเท้าเนาะเบอร์สี่สิบห้านะครับฝากด้วยนะครับ วันนี้ครับสิบหก กรกฎาคมครับผม ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ